ดราม่าไม่จบไม่สิ้นนะครับสำหรับประเทศแห่งนี้เนาะ แอดไม่อยากจะด่าเลยอะแต่ขอสักหน่อยเถอะเออมันอดไม่ไหวประเทศคนป่าเนี่ย คือถ้ามันไม่ก๊อปไทยเนี่ยมันคิดอะไรเองไม่ได้เลยใช่ไหมเออของทุกอย่างในประเทศอะก็ก๊อปก๊อปของคนอื่นมาทั้งนั้นอะสิ้นคิดขนาด เขาเรียกว่าอะไรดีอะ คือคิดอะไรสร้างสรรค์อะไรเองไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เออคือไม่มีปัญญาทำขนาดนั้นเลยเหรอประเทศเนี้ย แอดว่ามันเออมันเกินเยียวยาแล้วจริงๆนะครับเนี่ยโอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องปากแซบคอมเมนต์ของเราเหมือนเดิมนะครับยังไงแอดรบกวนฝากกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเคเรื่องนี้มันก็เกิดมาจากมีเวทีนางงามกัมพูชานะครับที่งอกมาจากไหนก็ไม่รู้อะอยู่ดีๆเอออยากจะตั้งก็ตั้งขึ้นมาเนาะ คือเขาก็เตรียมที่จะประกาศที่จะจัดงานประกวดนางงามแล้วไอ้ที่มันไปสะดุดตาชาวไทยก็คือโลโก้เวทีมันคุ้นมากแบบดูยังไงก็คุ้นคุ้นจังเลยอ่ะคุ้นแบบ เหมือนก๊อปวางอะไรอย่างเงี้ยนะ สรุปแล้วนะครับก็คือนางอ่ะไปก๊อปโลโก้มาจาก Miss Fabulous Thailand นะครับคุณแม่เวทีที่เป็นเวทีของไบรอันตันเขานะครับโดยเวทีใหม่ที่ทางกัมพูชาเขาจะเปิดมันจะชื่อ Miss Lakamo อันนี้มันถ้าแอปหาข้อมูลมารู้สึกว่ามันจะเป็นการต่อยอดจากแบรนด์สินค้าของเขานะครับประเภทเครื่องสำอางเนาะมันเป็นยี่ห้อเครื่องสำอางแล้วเขาก็แบบเหมือนประมาณว่าอยากจะต่อยอดให้มันดังขึ้นก็เลยจัดการประกวด นางงามขึ้นมานะครับ ตอนนี้บรรดาเขาเรียกว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาบรรดาชาวเน็ตไทยก็พากันไปสาปส่ง เออทัวร์ลงกันกระจายอ่ะแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ให้การประกวดนี้เป็นมิตรลักขโมยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความหน้าด้านหน้าทนของคน ป่าจะเรียกว่าอะไรเนี่ยคือมันทำได้ทุกอย่างแหละ เออยิ่งอะไรเลวๆยิ่งชอบ แอดไม่รู้ว่าเพราะว่าการศึกษาในประเทศเขาไม่ค่อยดีหรือว่ามันเป็นที่สันดานส่วนใหญ่ของคนในประเทศนี้กันแน่เนาะทำไมมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย อืม หลังจากที่โดนจับได้นะครับโดนทัวร์ไทยลงเนื่องจาก เขาเรียกว่าความที่ว่าคนประเทศนี้มันไม่ค่อยรู้จักคำว่ายางอายเนาะและก็ไม่ค่อยจะมีจิตสำนึกกันอยู่แล้วอะ ก็แทนที่จะออกมาประกาศ อยากเขาเรียกนะออกมาประกาศเป็นทางการเพื่อขอโทษนะครับไม่ทำเอออะไรดีๆไม่ทำก็แอบไปมุบมิบเปลี่ยนโลโก้แบบเงียบๆแล้วก็บล็อก ไอ พี จากไทยแทนก็คือกะว่าไม่ให้คนไทยสามารถกดเข้าไปหาหรือว่าไป search หาเพจของเขาได้นะ งงมากเลยว่าทำไปทำไมคือแอดอะใช่ว่าเออหมดคำจะพูดจริงๆอะนี่มันขั้นกว่าของคำว่าหน้าด้านหน้าทนแล้วนะ เออ ก็ต้องให้เขาว่า อหอ อหอ ที่ไม่ใช่แปลว่าโอโหนะ เออ ทำผิดไม่ขอโทษ เฉยไฉแกล้งลืม ดีนะที่ตอนนี้คนไทยจับได้ก่อนนะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวก็อ้างกำว่าอะไรเดียว ถ้าไทยเราไม่จับได้ว่าไปก๊อปโลโก้ของ Miss Fabulous มานะ อีกหน่อยถ้ามันประกวดสักปีสองปีมันก็จะอ้างว่า โอ้นี่มีมานานแล้วนะ คงบอกว่าตัวเองเป็น original อะไรเงี้ย มีมานานแล้วเพราะแกะสลักอยู่บนกำแพงแสนล้านปีกำแพงนรกอะไรของมันนั่นนะ เออ แอดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอีกแน่ๆ เพราะอีนี่พวกนี้มันชอบทำแบบนั้น ตอนนี้นางก็เปลี่ยนโลโก้แล้วนะครับ เท่าที่แอดไปเห็นมาเนาะ นางเปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้ว จากอันนี้เป็นอันนี้เนาะ แต่ก็ไม่ไม่ต่างกันมากเงี้ย คุณไบรอันตันเจ้าของเวที Miss Fabulous Thailand นะครับ ก็ต้องรีบออกมาแถลงข่าว ทั้งไม่เกี่ยวกับอะไรกับเขาเลยเนาะ เขาโดนก๊อปโลโก้ แต่เขาก็ต้องแบบรีบออกมาแถลงข่าว แต่ก็คงบ่นอุบอะ คือแบบบ่นงงกับความหน้าด้านของประเทศนี้กันเลยทีเดียว คืออะไรจะหน้าด้านขนาดนั้น คนไทยก็ด่ากันช่ำทัวร์ลงกระจายตั้งแต่เมื่อคืนอะ เสียดายมากเลยอะ แอดมาไม่ทันรถทัวร์ตกรถ คือเมื่อคืนแอดมัวแต่อัดคลิปไอ้ เรื่อง Miss Copy Planet อยู่ ก็เลยไม่ได้เข้ามา คือเข้ามาก็คือ ทัวร์อะไรตลาดวายไปเรียบร้อยแล้ว นางบล็อก ไอ พี จากเมืองไทยไปแล้ว แอดก็เลยเข้าไปด่าไม่ได้ โอ้โห เสียดายมาก เสียใจ ก็เลยอด อดได้นั่งรถทัวร์เลยตกรถ <laughs> เออ ไม่รู้เพื่อนๆคนไหนได้ทันด่าได้บ้าง แอด แอดไม่ทัน ตกรถ รอบนี้ตกรถ อ่ะ เราลองมาดูกันนะครับว่าคนไทยด่าฉ่ำอะไรกันบ้างเนาะ ชาวเน็ตไทยยังไม่แพ้ใครอยู่แล้วไอ้เรื่องเนี้ย เออ ไม่เคยอ่ะ ไม่เคยคิดจะแพ้ใครอยู่แล้วอะ แต่เสียอย่างเดียวอ่ะ คือคนป่ามันหน้าด้านน่ะ คือหน้าด้านหน้าทนมากกว่า เขาเรียกอะไร คนป่ามันหน้าด้านหน้าทนมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะครับ คือด่ายังไงแม่งก็ไม่สำนึกอ่ะ อันนี้แอดเลือกมาเฉพาะคอมเมนต์แซ่บๆนะ เออ โอเค คนแรกเขามาด่าไว้อะไร โอเค เริ่มที่ความเห็นแรกนะครับ เขามาบอกไว้ว่า เขมรพยายามจะจัดการประกวดนางงามอีกเหรอ เหมือนประกวดลิง เหมือนแสดงละครลิงให้ดูยังจะพยายามจัดอีก <laughs> อันนี้แรง ความเห็นถัดไปนะครับ ระวังเดี๋ยวนางอ้างว่าเอามาจากกำแพงล้านปีของนางนะคะ ความเห็นถัดไปนะครับ เปลี่ยนเพราะกลัวเหอะ แต่บอกหลีกเลี่ยงการโต้เถียงตอแหล <laughs> ความเห็นถัดไปนะครับ โคตรทุเรศ ขี้ขโมย ก๊อปไอเดีย ก๊อปโลโก้ เคลมวัฒนธรรม คือหน้าด้าน ทำแบบไม่มีความละอาย กระดากใจอะไรเลย ทำจนเป็นความเคยชิน ทำจนเป็นสันดาน เขมรเอ๋ย เขมร ความเห็นถัดไปนะครับ พวกเขมร พวกมันไม่ได้ตั้งใจจะประกวดนางงามหรอก พวกมันแค่อยากมีเวทีไว้เคลมชุดไทย เคลมเพลงไทย เคลมทุกอย่างที่เป็นของคนไทย คนไทยทุกคนต้องตื่นรู้เรื่องนี้ ทำให้มันเป็นปัญหาระดับชาติ ที่ต้องแก้ไขให้ไว ขอสนับสนุนคนที่ถูกเขมรละเมิดลิขสิทธิ์ ฟ้องเรียกค่าเสียหายทุกกรณี ไม่งั้นมันจะลบภาพจำของคนไทยไปแน่นอน ความเห็นถัดไปนะครับ ถ้าจะด่าแนะนำให้ใช้เฟซอวตารไปด่านะครับ พอพวกมันรับไม่ได้ พวกมันจะมารวมตัวกันรุม report จนเฟซปลิวครับ <laughs> อันนี้แอดก็ทำนะครับ เพราะแอดโดนมาเยอะมากเลย คือแบบตอนแรกก็ใช้เฟซหลักอะนะ หลังๆเริ่มรู้ทันแล้วก็เลยสมัครเฟซแบบเฟซอวตารไว้เยอะมาก ตอนนี้แอดมีเฟซอวตารเกือบยี่สิบอันเอาไว้ด่าเขมรโดยเฉพาะเลยครับ <laughs> โอเค ความเห็นถัดไปนะครับ ชนชาติที่วิทวที่วิวัฒนาการมาจากคนป่า พวกมันต้องสะสมศิลปะวิทยาการอีกนับร้อยปี กว่าจะคิดงานเองเป็นได้ ตอนนี้ทำได้แค่ลอกเลียนแบบอยู่ น่าสงสารพวกมัน ความเห็นถัดไปนะครับ คนฉลาดฉลาดตายไปหมดแล้วในยุคเขมรแดงแล้วค่ะ เลยเหลือแต่ประชากรโง่ๆ อันนี้เห็นด้วยครับ โง่จริง ความเห็นถัดไปนะครับ แล้วแสดงว่าตัวเองเป็นเหยื่อเก่งด้วยนะ พอไปด่าก็ยกขโยงกันมาหาว่าเราก๊อปเฉย กูงง ความเห็นถัดไปนะครับ เป็นประเทศที่นอกจากความรู้ความสามารถจะต่ำแล้ว สำนึกเรื่องความละอายในการลอกเลียนแบบก็ต่ำตมมาก ถึงว่าประเทศถึงไม่ไปไหน โอเค <laughs> จบแล้วนะครับ สำหรับความเห็นแซ่บๆบางส่วนของเพื่อนๆชาวไทยของเรานะ แต่ด่าไปก็แค่นั้นน่ะ พวกคนป่าแม่งหน้าด้านมาก แอดเจอกับตัวมาแล้วนะ ใครๆก็จะรู้ว่าแอดด่าคนป่าบ่อยเนาะ เห็นล่าสุดนะ แอดยังเห็นว่ามันออกมาต่อแหละว่า ที่เปลี่ยนโลโก้เพราะไม่ต้องการให้เกิดการโต้แย้ง เกิดการเข้าใจผิด ไม่อยากให้เกิดการโต้เถียง ก็คืออะไรครับอีป้า <laughs> ก็มึงไปก๊อปปี้ของเขามา เขาออกมาเตือนก็ถูกแล้ว ไอ้ที่ไม่ถูกคือมึงควรจะออกมาขอโทษ อืม แต่ดันออกมาตอแหลแทนนี่แหละ เออ มัน มันไม่ถูกนะแบบเนี้ย เออ ปวดตับกับพวกคนป่าจริงๆเลยครับ โอเค คลิปนี้แอดไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ แอดรบกวนฝากกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย